สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาโหราโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับนะดูดวงชะตารายวันประจำในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าปีชวดนะครับตามปฏิทินโหร วันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับนะในวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะก็ถือว่าเป็น อาทิตย์ดีนะครับก็จะมีความมั่นคงนะมีความสำเร็จ นะครับ <coughs> โอเคในดวงชะตานะครับสำหรับผู้ที่ ฝันในขึ้น เจ็ดค่ำนะครับ ความฝันในขึ้นเจ็ดค่ำเนี่ยฝันดีหรือร้ายจะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมดเลย นะครับนะฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนายนะ สำหรับผู้ที่ มีเสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์จะชนะศัตรูนะครับ สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูนะครับทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะก็ไม่ต้องทาอะไรมากมายนะในดวงชะตา โอเคนะครับขอขอแสดงความดีใจด้วยนะบางคน นะครับการงานก็สำเร็จตามที่บอกไว้ นะมีโชคลาภขอขอให้คุณโชคดีตลอดไป นะครับเออดวงชะตาชีวิตของคุณนะอย่าลืมสวดมนต์สำคัญที่สวดมนต์ นะครับจะเกิดบุญเกิดกุศลที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะครับเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่แปด สิบเอ็ด นะ แปดเอ็ดนะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้นี่สรรพสิ่งสดใส นะเป็นช่วงเวลาที่ดีมีความสุข นะครับคิดทำสิ่งใดก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะความคาดหวังในสิ่งต่างๆก็จะสมหวังดั่งใจนะครับ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีความรักก็เบ่งบาน นะโลกทั้งใบเป็นสีชมพูนะครับก็ถือว่าดีในดวงชะตาธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะประสบผลความสำเร็จ นะครับลุล่วงราบรื่นดี ในด้านการงานถ้ามีโอกาสได้งานทำนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลย แล้วก็ในเกี่ยวข้องกับคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆในวันนี้ก็ถือว่าคุณจะได้คะแนนที่ดีเยี่ยม นะครับคะแนนสอบแข่งขันต่างๆเนี่ยคุณก็มีคะแนนที่ดีจะประสบผลความสำเร็จนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูดวงชะตาตามวันเกิดกันเลยนะ สำหรับสีนะครับ ไม่ลืมพูดสีนะต้อง พูดสีให้ ก่อนเลยอย่างแรกเลยนะครับ ประจำในวันอาทิตย์เนี่ยนะสีที่ดีที่สุด นะครับเอาสีที่ควรเว้นก่อน สีที่ควรเว้นเนี่ยก็คือสี ฟ้านะครับ สีฟ้าน้ำทะเลเนี่ยไม่ดีนะสีที่ดีก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีเขียวครับ สีเขียวดีสุด นะแล้วก็สีดำได้นะครับสี ทองสำริดสีโกโก้ได้ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ มาถึงวันเกิดนะชาวคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับคนที่ไม่ดีก่อนวันศุกร์จะราศีพฤษภราศีตุล วันนี้การเงินของคุณไม่ค่อยดีนะให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนะครับต้องใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นความรักก็ไม่ดีจะมีปัญหาในวันนี้นะครับ ต่อมาเอาคนที่ดีเลยคนที่ดีก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน ชาวราศีกันชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับคุณจะรับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆนะคำพูดคำจาของคุณนะครับในวันนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในดวงชะตาของคุณนำพามาซึ่งโชคลาภด้วย นะครับเกิดความเป็นมงคลที่ดีต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวราศีสิงห์ นะครับดวงชะตาของคุณจะเป็นคนที่เจ้ายศเจ้าอย่างหยิ่งในศักดิ์ศรี นะครับขณะที่พูดคุยกันนะก็ไม่ชอบที่ใช้ใครมาขัดคอ นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ชาวราศีกรกฎ ให้คุณระมัดระวังปัญหาในด้านเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อ ต่อมน้ำเหลืองตับไตนะครับโรคกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตา ด้วยเช่นด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังในด้านนี้ นะต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารชาวราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิกดวงชะตาของคุณเนี่ย บุคคลทั่วไปนะครับซึ่งเป็น ผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็มีลักษณะคล้ายผู้ชาย นะเป็นคนที่ผิวพรรณรูปร่างท้วมนิดๆให้ความเกรงใจและศรัทธาศรัทธานะครับให้การสนับสนุนที่ดีในดวงชะตามีความเกรงอกเกรงใจนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับดวงชะตาของคุณในวันนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการศึกษาหรือวิชาความรู้ต่างๆผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีตามที่มุ่งหวังเอาไว้ นะครับคุณจะต้องมีความขยันหมั่นเพียร นะประสบการณ์ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ นะครับชาวราศีมังกรเนี่ยวันนี้นะครับคนเกิดวันเสาร์เนี่ย คุณจะมีความมั่นคงหลักทรัพย์หลักฐานที่ดีมีโอกาสเกี่ยวข้องกับที่ดินบ้าน นะเป็นที่ดินเก่าหรือใหญ่โตก็ได้ นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยเจ้าที่ก็ค่อนข้างแรงด้วยคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน นะมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีนะครับ ยกเว้นแต่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยวันนี้คุณจะมีรายจ่าย มากเป็นพิเศษ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายของคุณให้ดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนชาวราศีกุม คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ นะครับจากเหล่าอันธพาลอันธพาลนะกลุ่มที่ให้ความศรัทธาสนับสนุนคุณดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะให้การช่วยเหลืออุปการะมีโอกาสผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม ได้พบมิตรที่ดีด้วยนะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนชาวลัคนาราศี กุม นะ โอเคนะครับต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะ มาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ดวงชะตาในวันนี้ ดาวพระเกตก็ยังมีปัญหาอยู่ยังเสียอยู่ นะครับแล้วคนที่เกิดใน ชาวลัคนาราศีตุลนะครับวันนี้ของคุณเนี่ย มีโอกาสที่ดีในด้านความรัก นะแต่ดวงชะตาคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการดูใจกัน นะครับส่วนชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยบอกได้เลยคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จที่ดี นะครับเพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเด่น นะสามารถเก็บเกี่ยวดอกผลประโยชน์ผลประโยชน์ต่างๆได้เป็นอย่างดีเลย นะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยขอให้คุณปล่อยวางนะครับคุณต้องมีอิสรภาพ เป็นการดีนะในดวงชะตาของคุณนะครับต้องปล่อยวางนะอย่าไปยึดติดอะไรมากมาย ไม่เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ โอเคต่อมาเลยนะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวเสาร์ในวันนี้ถือว่าคุณจะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงที่ดี นะครับไม่ได้มีปัญหาต่อสิ่งใด นะแต่การเงินของคุณเนี่ยวันนี้ดาวการเงินไม่ดีจ่ายและเก็บทรัพย์ไม่อยู่ นะครับในด้านความรักก็มีปัญหาในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกัน ระมัดระวังการใช้อารมณ์กันด้วยไม่เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ย ดวงชะตาของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีในวันนี้ นะครับระมัดระวังมีดบาดกระดาษบาดจะมีปัญหา นะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับส่วนในด้านการเงินในวันนี้ถือว่าโดดเด่นมาก คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภทางด้านการเงินที่ดีติดต่อธุรกรรมใดๆก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้าน การงานนะครับดาวพระราหูเนี่ยก็ยังอยู่ในภพการเงินของคุณ นะก็มีคนสนับสนุนเรื่องการงานด้วยนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่าคุณจะมีโชคลาภเต็มที่เลย นะครับจะมีโชคลาภความสำเร็จมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาคุณดี นะไม่ได้มีปัญหาต่อสิ่งใดนะครับเพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือในด้านการเงินได้ นะในดวงชะตาของคุณ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับให้เราระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาคำพูดคำจา แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในดวงชะตาคุณนะครับดาวอาทิตย์กุมรักเนี่ย นะการเงินถึงตัวมีโอกาสได้เงิน นะครับก็จะประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาคุณ ส่วนในด้านการงานเนี่ยนะกรรมสุภาการงานคุณก็จะประสบผลความสำเร็จ ที่ดีด้วยในดวงชะตาของคุณ นะชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในด้านการงานของคุณในวันนี้จะมีปัญหาอุปสรรค จะมีเรื่องเสียหายในด้านการงานเกิดขึ้น วันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก ส่วนในด้านการเงินของคุณเนี่ยบอกได้เลยการเงินโดดเด่นมาก มีโอกาสได้เงิน นะครับมีรายได้เข้ามาที่ดีในดวงชะตา ส่วนในด้านความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็เป็นที่พึ่งให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดี นะชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ ประสบผลความสำเร็จสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยก็ต้องดูแลรักษาให้ดี นะครับส่วนในด้านการงานเนี่ยสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาต่อสิ่งใด นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับในดวงของคุณเนี่ยดาวพระจันทร์กัมมะตกวินาศการงานคุณมีโอกาสที่จะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับแต่การเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องให้ระมัดระวังในเรื่องปัญหาของคดีความไว้ด้วย นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวพระอาทิตย์ของคุณเนี่ยก็อยู่ในภพสู่พระนะครับคุณมีโอกาสที่จะสมหวังมีความสำเร็จในด้านการงาน เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับส่วนในด้านการเงินเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยนะ การเงินของคุณในวันนี้เหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองนะครับคุณหาเงินได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่นะในด้านการเงินของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาของคุณวันนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับภาระความรับผิดชอบ เยอะแยะนู่นนี่นั่นแต่การเงินมีโอกาสมีเงินนะครับ เงินเข้าก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณเลยละกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยราศีมังกรวันนี้คุณไม่ค่อยดีนักแถมยังจะมีรายจ่ายอีกมากมายก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินของคุณให้ดีนะครับ ส่วนในด้านการงานเนี่ยระวังจะมีปัญหากับบุตรและบริวาร นะจะมีปัญหาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยหลายคนนะครับมีปัญหาอุปสรรคมีในเรื่องข้อพิพาทมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับหนี้สินต่างๆนะครับก็ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจหรือดูในเรื่องเอกสารสัญญาให้ดี นะครับคุณจะต้องอ่านก่อนเซ็นเนี่ยเป็นการดีในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านการเงิน นะครับการเงินของคุณเนี่ยดาวกระดุมพระเนี่ยพฤหัสบดีอยู่ในภพลาภะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากด้านการเงินที่ดี ในดวงชะตาของคุณในวันนี้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยในวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาที่ดี การเงินก็ถึงตัวนะครับมีโอกาสมีเงินให้ใช้จ่ายไม่ได้ลำบากอะไรมากมายคนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้ นะคนโสดก็มีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มี ฐานะตำแหน่งหน้าที่การดีและการงานที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะการเงินก็มีโอกาสที่จะมีรายรับเข้ามานะด้วยเช่นกันของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายไปก่อนนะโดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะครับ ต่อมาอยากจะมาเปิดไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะให้คุณเสี่ยงทายนะครับ ว่า ใบไพ่ทั้งสามใบเนี้ยนะดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งชึบ ไพ่ใบที่สองชึบ ไพ่ใบที่สามชึบ เห็นนะ เออให้ทำสมาธิ นะครับให้สักสิบวินะเดี๋ยวจะจับเวลา เริ่ม ติ้งนองครบแหละ นะ โอเคนะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง นะครับ ของคุณได้ฟ้า The Moon นะของคุณได้ The Moon นะครับ ในดวงชะตา The Moon เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องการงานเนี่ยคุณอย่าวู่วามนะคุณจะต้องควบคุมอารมณ์คุณให้ดีอาจจะมีปัญหาหรือคนกลั่นแกล้งในเรื่องการงานก็ได้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนในด้านการเงินระวังการถูกโกงเงิน เป็นสำคัญเลย นะส่วนในด้านความรักคุณต้องใช้สตินะครับมองโลกแห่งความเป็นจริง นะคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนเป็นธรรมดา นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง นะคนที่เลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ ฟ้า สี่ถ้วยนะครับ ในดวงชะตาของคุณนะไม่ค่อยที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานนะในช่วงนี้คุณอยากคุณอาจจะเบื่องานง่าย นะครับหน้าตาไพ่ก็เบื่อเบื่อจริงๆเลยนะไม่รู้จะทำยังไงเซ็ง นะครับเซ็งแล้วก็ไปนอน <laughs> ส่วนการเงินก็ยังพอมีให้ใช้จ่าย นะครับในด้านความรักเนี่ยเป็นคนที่ช่างเลือก นะครับความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคุณจะเป็นคนที่หาแฟนได้ยากนะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม ของคุณได้ ฟ้า หนึ่งไม้เท้านะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ เลือกไพ่ใบที่สามนะครับถ้าคุณกำลังหางานทำอยู่คุณสมัครงานก็จะได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาคุณ การเงินมีโอกาสได้เงิน นะครับในดวงชะตาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆคุณจะได้ได้เงินจากการงานนะครับส่วนในด้านความรักเนี่ยมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในความรักของคุณที่ดีขึ้น นะในดวงชะตาคุณคนโสดก็มีโอกาสในด้านในด้านความรัก นะครับหรือใครที่โสดมานานแล้วโสดจนขึ้นคาน เออก็ มองมอง <laughs> ตกจากคาน เออนะ โอเคนะครับก็ครบแล้วทั้งสิบสองราศีอะนะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับแต่ขอให้คุณตั้งสตินิดนึงนะ เออเพราะว่าอาจารย์ดูดวงชะตามันเยอะมากนะแล้วคุณก็ต้องรอคิวหน่อยใจเย็นๆนิดนึง นะครับเออนะบางคนเนี่ยอาจารย์ก็เข้าใจนะเครียดนะเศรษฐกิจแบบนี้คุณก็ ว่าไม่รู้จะหาทางออกก็มาพึ่งหมอดูนะบางคนดูมาตั้ง กี่หมอละ นะ ดูมาตั้งหลายหมอแล้ว นะครับเออมหาอาจารย์เนี่ยรู้สึกว่า เขาดูมาห้าหกเจ้าแล้วนะเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไข นะครับประหยัดในการใช้จ่ายเข้าไว้นะเป็นการดี นะถ้าใครสนใจที่จะบูชาดวงนะโมพุทธายะเนี่ยมันเป็นความเชื่อ นะครับและมีบทสวดนะครับก้าวหน้าก้าวสีสิริเดชมงคลเนี่ยนะบทสวดนี้ก็สำคัญนะครับเป็นเคล็ดลับในการแก้ไขเสริมดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้น นะครับนะอาจารย์ก็ไม่ได้เผยแพร่ใน Facebook หรือใน YouTube นะครับเปิดมาเป็นเคล็ดลับ นะอันนี้ก็บอกไม่ได้ นะครับเออนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ